ทุกคนครับทุกคนน่าจะรู้จักเพลงตลอดเวลาของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ใช่ไหม เพลงนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเพลงครูครับที่นักกีตาร์มือใหม่หลายคนเนี่ยหยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปเป็นเพลงแรกในการฝึกฝนโดยเฉพาะคนที่อยากจะผ่านคอร์ดทาบนิ้วให้ได้เพลงนี้มันมีคอร์ดทาบนิ้วคือคอร์ด F sharp minor ครับ เสน่ห์ของเพลงนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเพราะเพราะว่าเป็นเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์อย่างเดียวนะครับแต่มันยังมีทางคอร์ดที่ วนไปวนมาอยู่แต่ในรูปแบบของเดิมๆซึ่งมันไม่ยากนักนะครับมันเลยเหมาะกับคนที่อาจจะยังจับคอร์ดได้ไม่เยอะคอร์ดที่ว่าคือคอร์ด A แล้วก็ไป E แล้วก็ไป F sharp minor แล้วก็มา E แล้วก็มา A เนี่ยวนอย่างเงี้ย จะวนเงี้ย เนี่ยวนอยู่สามคอร์ด ก็จะมีบางท่อนซึ่งนานๆจะมีทีครับก็จะโผล่ D เข้ามา อ่า D เข้ามาแล้วก็จะเป็นเต็มห้องด้วยสิฮะอันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ใช่ไหม แต่มันก็จะแลกมาด้วยคอร์ดทาบนิ้วที่มือใหม่จะไม่ถนัดถ้าคนที่พยายามที่จะวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าชนเข้าใส่มันก็ดีครับจะได้เป็นเร็วๆ แต่บางคนอาจจะเบื่อท่อนนี้เหลือเกินในท่อนไหนที่มันมี F sharp minor เนี่ยมักจะมาตายตรงนี้นะนี่คือความยากจุดหนึ่ง จุดสองก็คือเสียงครับเสียงอาจจะสูงนะ คือเพลงนี้มันจะเสียงมันจะค่อยๆสูงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับท่อนแรกเนี่ยอาจจะพอไปได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่ามาเจอท่อนที่มันเป็นคอร์ด D เนี่ย อันนี้จะ กระแทกเสียงขึ้นไปอีกแล้วก็ในท่อนฮุกเสียงก็จะสูงกว่าช่วงแรกอยู่ระดับหนึ่งนะฮะนี่ก็คือเป็นเป็นสองอย่างที่เรียกว่าถ้าจะเล่นตามต้นฉบับของพี่ปูเนี่ยทางคอร์ด A นะครับแต่ที่ผมเล่นในการสาธิตให้ดูต้นคลิปผมเล่นในคีย์ G ก็คือขยับ A มา G ถ้าขยับมาแบบนี้เสียงมันก็จะต้องต่ำกว่ามาตรฐานอยู่สองคีย์ใช่ไหมฮะเนี่ย A เนี่ยมันก็เลื่อนไป อันแรกก็จะเป็น A flat หรือว่า G sharp ถ้าเลื่อนขึ้นไป G ปุ๊บเลื่อนเต็มก็จะจะเป็นสอง สองระดับนะฮะอ่านะฮะจะร้องง่ายขึ้นแล้วที่สำคัญมันก็จะต้องเล่นง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมฮะมันก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองทางเลยครับหนึ่งร้องง่ายสองจับคอร์ดได้ง่ายขึ้นอ่าอาจจะมีสามเด้งฮะสำหรับใครที่เล่น เก่งๆในระดับหนึ่งแล้วระดับไหนระดับที่ สามารถที่จะเกาสายได้ สามารถที่จะเรียนรู้การเล่นโซโล่ในคอร์ดได้เนี่ยอันนี้จะสามารถประยุกต์ได้นะฮะให้จบในกีตาร์ตัวเดียวแบบบรรเลงเลยก็คือประมาณนี้ อันนี้เมื่อจะฟังดูทำนองประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแค่เล่นเนี่ยไม่ต้องบอกชื่อเพลงก็รู้แล้วว่าเป็นเพลงอะไร ดังนั้นมันจึงไม่แปลกนะครับที่เราจะเห็นนักกีตาร์หลายๆคนเนี่ย นำเพลงนี้มาเล่นในฟอร์มนิ้ว G บางคนก็เล่น G ไปเลยฮะ ไม่ต้องคาดคาโป้ถ้าเล่น G ไปก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันจะเล่นง่ายอ่ามันจะร้องง่ายขึ้นถ้าถ้ากรณีต้องร้องนะแต่ถ้ากรณีบรรเลงเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายขึ้นเพราะมันมีสายเปิด เข้ามาเยอะนะฮะ อ่ามันเป็นคอร์ดสายเปิดทั้งนั้นแต่เพื่อนๆบางคนก็อาจจะอยากจะได้คีย์จริงนะครับของต้นฉบับนั่นก็คือคีย์ A ดังนั้น ก็เลยจับคีย์ G ฟอร์มฟอร์ม G นี่แหละแต่ จับในการคาดคาโป้นะฮะ คอร์ด G ก็จะถูกจับใน fret ที่ห้าแบบนี้แทนนะครับแล้วก็คาดคาโป้ไปใน fret ที่สาม ก็จะกลายเป็น G ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะฮะแต่จะร้องยากเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นในคีย์ เดิมของเพลงนะครับมันอยู่ที่ว่าเราพอใจ ที่จะเล่นในรูปแบบไหนฟอร์มไหนยังไงกันบ้างใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้ผม ไหนๆก็เราคุยกันถึงเรื่องเพลงนี้หลายๆคนที่เคยเล่นก็คงจะแบบว่าเฮ้ย แล้วเคยเล่นแต่คีย์ A เนี่ย อาจจะมีความสนใจว่าอ่ะ คีย์ G มัน ร้องง่ายขึ้นหรือเปล่าจริงหรือเปล่าอ่าคีย์ G มันต่อยอดการเล่นเรื่องของการเกาสายการ fingerstyle ได้ไหมอาจจะอยากเปิดใจเล่นนะหรือถ้าเกิดนักกีตาร์มือใหม่ที่ยัง จับคอร์ด A ยังไม่คล่องจับคอร์ด F sharp ยังไม่คล่องเนี่ย แน่นอนนะฮะว่าเอาคอร์ด G มาเนี่ยน่าจะตรงโจทย์กว่า วันนี้ผมก็เลยสอนในเรื่องของการเกาสายให้มันมีทำนองมันใกล้เคียงเพลงนี้แล้วกันนะฮะว่าประมาณไหนครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันจะยากสำหรับมือใหม่ที่คุณยังเกาสายไม่เป็นคุณยังไม่รู้เรื่องของโน้ตของอะไรนะฮะแต่พวกที่ professional เรื่องการเกาสายแล้วเนี่ยจะไปได้เร็วครับ อ่ะก็เปลี่ยนแปลงคอร์ดทั้งหมดทั้งหมดซะฮะ A ก็เปลี่ยนเป็นเป็น G E ก็เปลี่ยนเป็น D F sharp minor ก็เปลี่ยนเป็น E minor D ก็เปลี่ยนเป็น C แล้วก็คอร์ด E ก็เปลี่ยนมาเป็น D แทน อ่านะครับจะต้องรู้จักการทดคอร์ดซะก่อนในช่วงแรกหลังจากนั้นโน้ตที่หามาได้ก็ง่ายๆนะครับอยู่ในคอร์ดทั้งหมดเลยฮะ ผมเล่นโดยสายหกกับสายสองพร้อมกันเลยครับจับคอร์ด G ผมจะจับคอร์ด G แบบนี้นะครับ อ่าหรือจะจับแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ในในคลิปผมจะจับแบบนี้ อันนี้คือโน้ตแรกที่ที่เล่นนะครับ แล้วก็ เบสก็คือสายหกกับสายสองดีดพร้อมกัน แล้วก็ดีดสายสองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สายสอง fret ที่หนึ่งโดยนิ้วชี้ แล้วก็ สายเปิดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มา D D รอบนี้ผมจะใช้สี่กับสามครับโดยการขยุ่ม นิ้วโป้งหรือว่า นิ้วที่ผมใช้ pick วันนี้ผมใช้ pick สวมนิ้วในการสาธิตด้วยนะครับ ก็นิ้วโป้งก็ปัดไปบนสายสี่นะครับแล้วก็นิ้วกลางนะครับก็ขยุ่มสายสามมาให้มันดังพร้อมกัน อย่างนี้นะฮะ นี่นะ นี่คือโน้ตแรกแล้วก็สายสอง แล้วก็สายสองเฟสที่หนึ่ง แล้วก็สายเปิดแล้วก็มา D แล้วก็ สายสาม แล้วก็สายเปิดสายสาม แล้วก็เฟสที่สองอีกครั้ง แล้วก็ไป E minor E minor รอบนี้ก็คือหกกับสอง หกกับสองนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือตรงนี้จะเป็น D ผมใช้สี่กับสอง ก็คือสองเนี่ยผมเล่นสามครั้งเลยหนึ่งแล้วก็ อ่าเล่นเล่นสามครั้งเลยฮะพอดีดปุ๊บแล้วก็ แล้วก็ครั้งที่สี่ นี่มีการเคลื่อนนิ้วอย่างรวดเร็วตรงนี้จะยากก็คือสไลด์จากสายสอง อ่าจากสายสองเฟสที่สาม มาฮะ แล้วก็มาสายสองมาเฟสที่มาเฟสที่สามอีกครั้งหนึ่งนะครับสไลด์สายสองเฟสที่สามมาฮะ แล้วก็มาสามอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาสายสามเฟสที่สี่แล้วก็ขึ้นมาเฟสที่สอง แล้วก็ขึ้นมา G นี่นะฮะเนี่ย G ก็จะผมใช้หกกับสอง อันนี้พอจาก G จะไป D จะต้อง ยกนิ้วออกแล้วแหละคอร์ด G นะครับยกนิ้วไปเล่นในสายสี่เฟสที่สอง นะครับสายสี่เฟสที่สองก็เริ่มจากสายเปิดก่อน ตบสายนะครับดีดสายเปิดสายสี่แล้วก็ตบมาเฟสที่สอง แล้วก็ลงไปสายสามสายเปิด แล้วก็ขึ้นมาสายสี่ครั้ง แล้วก็ลง D D ก็คือสี่กับสามขยุ่ม แล้วก็ อ่านะครับ D รอบนี้ก็จะสไลด์สายสามเฟสที่สองลงมา สี่ แล้วก็ขึ้นไปสองอีกครั้ง แล้วก็สายเปิด แล้วก็สายสี่สายเปิดแล้วก็ลง E minor E minor รอบนี้ก็จะเป็นหกกับสี่ เนี่ยมันก็จะวนอยู่ตรงนี้นะฮะทุกคน จะอยู่อยู่ตรงนี้แต่ถ้าผมเล่นในรูปแบบนี้มันอาจจะไม่มีความเป็นเพลงสักเท่าไหร่มันอาจจะดูแข็งๆไปถ้าเกิดว่า ให้เร็วกว่านี้ มีชีวิตชีวากว่านี้หน่อย อืมนะครับอันนี้ก็คือเป็นแค่บันไดก้าวเล็กๆนะครับแต่มันก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องหนึ่งแล้วล่ะ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะสานต่อไปได้อีกนะครับว่ามันเล่นแบบไหนทางคอร์ดมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทางนิ้วนะ ต่อให้เพื่อนๆจะเล่น G ของจริงหรือว่าคาดคาโป้นะครับแล้วก็มาเล่น G แบบนี้ ก็จะใช้ทางนิ้วเหมือนเดิมครับยิ่งคาดคาโป้ยิ่งเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เฟรตกีตาร์มันก็จากอยู่ข้างบนเนี่ยถ้ามันต่ำต่ำต่ำลงมาเนี่ย ระยะห่างมันก็จะน้อยลงนะครับมันจะแคบขึ้นนะครับระหว่างเฟรตเนี่ยอันนี้จะทำให้ยิ่งถลายนิ้วไปมาเคลื่อนไหวนิ้วได้คล่องตัวกว่าการเล่นแบบนี้นะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็มาแนะนำนะฮะมาพาทุกคนรู้จักรูปแบบการเล่นเพลงตลอดเวลาของพี่ปู พงษ์สิทธิ์เนี่ยอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่ง จริงๆแล้วศิลปินท่านนี้มีเพลงมากมายหลายเพลงนะฮะที่เราคุ้นหูกันอยู่แล้วแล้วก็น่าจะนำมาเป็นเพลงแรกในการฝึกการเล่นเสียด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมลองเอาเพลงไหนมา ทำให้มันง่ายขึ้นหรือเอามาเล่นในรูปแบบที่มันแตกต่างจากต้นฉบับเนี่ย อันนี้ก็แนะนำคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับถ้าเกิดว่าผมพอจะรู้จักพอจะเล่นได้บ้างเนี่ยผมก็จะนำมาเรียบเรียงใหม่นะวัตถุประสงค์ก็คือผมจะไม่พยายามเอามาเล่นให้มันเหมือนต้นฉบับเพราะเข้าใจว่าคนที่แกะแบบต้นฉบับมาไปไปทุกโน้ตเนี่ย เต็มไปหมดแล้วนะฮะเต็ม YouTube ไปหมดแล้วแต่คนที่ทำให้มันเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมหรือคนที่เอาเพลง นั้นเพลงนี้มาทำให้มันเป็นรูปแบบที่มันแตกต่างเนี่ย อาจจะมีไม่เยอะดังนั้นผมขอทำหน้าที่ตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะประยุกต์แล้วก็ต่อยอดแล้วก็ทำให้นักกีตาร์มือใหม่เล่นเพลงนั้นได้ง่ายขึ้นเนาะ